สวัสดีครับสวัสดีครับ เย็นเย็นวันเสาร์นะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับอีกหนึ่งลำนะครับผม นะฮะเสร็จรออีกหนึ่งลำนะครับกับยีราฟซิ่งตัวสูง นะครับผม คุณลูกค้าจากพระราม 5นะครับวันนี้ เดินทางมา จัดหล่อเสริมหล่อกันนะครับเสร็จเรียบร้อยสเต็ปยีราฟซิ่งนะครับ265 60 18สเต็ปนี้พิมพ์นิยมนะครับแล้วก็ รัดคู่กับ TE 37นะครับ ก้านตรง9ครึ่ง10ครึ่งนะครับผม ลำนี้แตะพื้นเรียบร้อยสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับผม พี่หลัง FC สวัสดีด้วยสวัสดีคุณปฏิยุทธ์ด้วยครับ ไม่กลับบ้านกลับช่องโทรศัพท์ก็ไม่รับนะครับ มันจะนะฮะ <laughs> โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับลำนี้นะฮะคุณลูกค้าจากพระราม 5นะฮะมาดูด้านข้างกันนะใสๆครับนะไม่ล้นมากนะครับเข้าด่านได้สบายๆไม่เกินกฎหมายกำหนดนะครับผมแบบนี้เลย นะฮะแล้วก็ จะเป็น ล้อ TE ก้านตรงนะครับผม9ครึ่ง10ครึ่ง นะครับสเปคก็ออฟเซ็ตก็25 30นะครับล้อหน้า25ล้อหลัง30เหมือนเดิมครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆแถมครบเหมือนเดิมนะครับ ฝาครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นจุบลม ถ่วงล้อพ่นสีกันสนิมดุมล้อให้เรียบร้อยนะ ในส่วนเพิ่มเติมก็คือคุณลูกค้าเบิกเป็นฝาปิดดุม สีน้ำเงินเลยฮะสีน้ำเงินจะได้ นำเงินนำทองเข้าบ้านรับปีใหม่นะฮะแบบนี้เลย สวัสดีครับพี่โจ ขอบคุณรวยๆปีใหม่เช่นกันครับพี่ เสร็จเรียบร้อยครับมาดูล้อหลังกัน นี่ล้อหลังล้อหลังล้อหลังจะเห็นชัดเจนในการเก็บสี เก็บรายละเอียดดุมล้อด้านในนะครับเงาแวบๆสะอาดสะอาดแบบนั้นเลย นะครับ ก็ หน้าอะไรเนี่ยครึ้มมาอีกแล้วนะฮะ นะครับแบบนี้เลยการตรงแบบนี้เลยสีเข้มๆนะฮะเน้นย้ำ ผมจะเน้นสีแม็กเป็นสีเข้มนะครับสีปีใหม่ นะครับใส่แล้วหล่อๆแต่ตอนนี้แสงมันอาจจะทำให้ภาพที่แสดงออกมาผิดเพี้ยนนิดนึงสวัสดีป่าเทพนะฮะป่าเทพกำลังรับชมอยู่นะครับเดี๋ยวพบกัน อีกไม่กี่วันเดี๋ยวพบกันนะครับป๋า เนี่ยน็อตล้อฝาปิดดุมคุณลูกค้าเบิก ฝาปิดดุมมาเพิ่มเติมนะครับน็อตล้อตัวนี้แถมนะครับผม เสร็จเรียบร้อยดูด้านหลังรถไหมเอ่ย ด้านหลังแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวแน่ เติมความมันรอไว้แล้วนะฮะอันนี้เป็นวัตถุดิบสำหรับสายยีราฟตัวสูงนะฮะ ก็เดี๋ยวโรงงานจะปิดก่อนเดี๋ยวโกดังจะปิดก่อนผมเลยสั่งมาสต็อกไว้ เตรียม support คุณลูกค้าพวกนี้นะครับและด้านในโน่น นะฮะ ล้อแม็กพร้อมที่จะบริการนะครับมีทั้งเวลมีทั้ง TE 37นะครับ RPF1 มีครบนะฮะโอเค นี่ดูด้านขวามือ นะครับขวามือแบบนี้รอแบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลย ใสๆพี่เมียนะท่านไหนที่ขับรถตัวสูงอยู่นะครับอยากจัดสเต็ปนี้ มาเลยฮะเรียนเชิญที่ร้านเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมสเต็ปนี้ขับสบายนะครับขับนุ่มๆนะฮะ ถนอมสุขภาพแม็กของคุณพี่คุณน้าเวลาเจอหลุมเจอบ่อนะครับเพราะ ยางหนานะครับแล้วก็ ล้อขอบ18เนี่ยหายางใส่ได้ง่ายนะครับยางมีให้เลือกหลายยี่ห้อราคาก็ไม่แพงมากนะครับผม นะฮะโอเครอแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะได้คุณพี่ จากพระราม 5จะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับผมเตรียมความพร้อมในส่วนของล้อแม็กและยางนะครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลย รอแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ป้ายแดงนะครับลูกค้าป้ายแดงยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กที่ออกมาจากศูนย์นะครับยินดีรับ turn นะครับผมยินดีรับ turn ด้วย นะครับเมื่อวานนี้ก็หลายลำกันไปนะฮะพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับผมพรุ่งนี้ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับในปีนี้นะฮะ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะฮะ ฝากกดติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับผม นะฮะ YouTube ก็กดกระดิ่งกดระฆังรอไว้เลยนะฮะเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับผม นะฮะคลิปมันจะได้เด้งไปเตือนที่หน้าฟีดของพี่ๆนานาทุกท่านนะครับผมโอเค เสร็จสับกระบวนการเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอส่งมอบรถอันเป็นที่รักคืนคุณลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะฮะยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ